สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง แย่งเสียงคนชรา ผลโพลเลือกตั้งแต่ละสำนักไม่เคยตรงกัน คะแนนนิยมแต่ละพรรคก็มีบวกมีลบ มีขึ้นมีลง แต่สิ่งที่โพลทุกสำนักฟันธงตรงกันก็คือ กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะเลือกลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติ กลุ่มวัยหนุ่มสาวอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีจะเลือกพิธาพรรคก้าวไกล กลุ่มวัยกลางคนอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีจะเลือกอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทย ถ้าเทียบปริมาณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ละช่วงวัย พรรคเพื่อไทยย่อมได้คะแนนเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน แต่ข้อดีของกลุ่มประชากรผู้สูงอายุ ที่มีอยู่ สิบสอง ล้านคน หรือคิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสอง ล้านคน ที่จะทำให้พรรคลุงตู่ได้คะแนนเสียงเป็นกอบเป็นกำเพราะ หนึ่ง ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ตั้งใจออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียง ถ้าไม่ป่วยติดเตียงต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างแน่นอน สอง ผู้สูงอายุเมื่อนิยมชมชอบพรรคการเมืองใด ยากจะเปลี่ยนใจไปเลือกพรรคอื่นแทนพรรคเดิม คะแนนเลือกตั้งของกลุ่มผู้สูงวัยจึงไม่แกว่งไปแกว่งมา ข้อดีตรงนี้ทำให้หลายพรรคการเมืองมุ่งหวังเจาะกลุ่มตลาดผู้สูงอายุด้วยการเสนอนโยบายซื้อใจคนแก่กันสุดลิ่มทิ่มประตู พรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ประกาศจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก หกร้อย บาทต่อเดือนเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มทันที สี่ร้อย บาทต่อเดือน หรือเพิ่มอีก สี่พันแปดร้อย บาทต่อคนต่อปี พรรคก้าวไกลก็หวังเจาะตลาดผู้สูงวัยด้วยการประกาศจะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สามพัน บาทภายใน สี่ ปี แถมอัดฉีดงบดูแลคนแก่ป่วยติดเตียง เก้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน พรรคไทยสร้างไทยผลักนโยบายบำนาญผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือน ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีจนแก่ตาย พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม จัดหนักประกาศแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สามพัน บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปแจกฟรี สี่พัน บาทต่อเดือน และอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ประเคนเพิ่มเป็น ห้าพัน บาทต่อเดือน พรรคลุงป้อมเกทับนโยบายผู้สูงอายุของพรรคลุงตู่มากกว่า ห้า เท่าตัว พี่น้องสองลุงกำลังแย่งชิงฐานเสียงผู้สูงอายุ สิบสอง ล้านคนกันอย่างเมามัน การที่พรรคการเมืองแข่งขันนโยบายเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยไม่แยกแยะคนรวยคนจน แจกแหลกแจกสะบั้น ไม่คัดแยกใครเดือดร้อนจริงหรือไม่เดือดร้อนจริง นโยบายแจกเทกระจาดแบบนี้จะสร้างภาระการคลังระยะยาว เพราะบ้านเมืองเรามีผู้สูงอายุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร และประชากรผู้สูงอายุยังเพิ่มขึ้นทุกๆปี ถ้าจะจ่ายเบี้ยยังชีพคนละ สามพัน บาทต่อเดือน ต้องใช้งบกว่า เจ็ดแสน ล้านบาทต่อปีเชียวนะโยม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ